ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง อย่างนี้เถิดว่าการอยู่ในกรอบของศีลนั้น มีสภาวธรรมคือมีแก้ว สว่างไสว เป็นกรอบแห่งศีลครอบจิตกายและใจอยู่ สว่างไสว เต็มไปด้วยพลังแห่งอำนาจคุณงามความดี คือพลังบารมีแห่งศีล ครอบจิตกายและใจของลูกเอาไว้ สว่างไสว ลูกปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายคือ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางรบกวนความดีของลูกได้ ไม่ว่าจะสิ่งใดมาทดสอบให้ลูกต้องทำผิดต้องผิดพลาดในศีลในธรรม ลูกก็ไม่ทำ เพราะลูกนั้น มีความงดงามดีงามในกรอบแห่งศีลสว่างไสว ลูกจึงกลายเป็นบุคคลผู้ที่ มีพลังแก้วแห่งศีลครอบเอาไว้ ไปในที่ใดทิศทางใดก็กลายเป็น ที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ลูกนั้นมีความสงบสุขตั้งมั่น อยู่ในจิตใจ ดวงจิตของลูกสงบสว่าง รู้แจ้งรู้ตื่นเข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริง มีปัญญารู้เท่าทัน สิ่งที่ดีสิ่งที่ชั่วทั้งหลาย จิตใจสงบตั้งมั่นระงับดี ทำสมาธิ ก็เกิดฌานเกิดพลังความสงบโดยง่ายได้ ไม่ได้ทำสมาธิ จิตนั้นก็เป็นปกติดีสงบตั้งมั่นดี คิดดีพูดดีทำดี มีสติระลึกรู้อยู่กับกิจการงาน อยู่กับการกระทำของตนในทุกอิริยาบถ ชีวิตสงบสว่างเจิดจ้า มีบุญมีบารมี มีคุณงามความดีคือสิ่งที่ลูกนั้นต้องดำเนินอยู่ในกรอบเหล่านั้นอยู่เสมออยู่ตลอด หอมกลิ่นของศีลครอบจิตกายและใจ เป็นบุคคลผู้ที่ มีความสุขในการที่อยู่ในกรอบของศีล เป็นสุขทั้งตนและบุคคลผู้พบเห็น เช่นนั้นหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้น แสดงว่าลูกนั้นรักษาศีลได้ดีได้ถูกต้องตามหลักธรรมแล้วล่ะ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ส่วนบุคคลที่ถ้าหากว่าใช้เกณฑ์วัดทั้ง7อย่างนี้มาวัดแล้ว มีข้อบกพร่องไปทางนั้นบ้างทางนี้บ้าง เช่นตึงไป ย่อหย่อนเกินไป ทำให้ตนนั้นเป็นทุกข์รักษาศีลไปก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรักษา รักษาทำไมเพราะอะไรรักษาศีลไปก็ไม่เกิดผลไม่เห็นผลอะไรเลยมีแต่ความทุกข์ความวุ่นวายในชีวิตมีแต่ความยึดติดยึดมั่นถือมั่นมีแต่การจริงจังเพ่งโทษผู้อื่น บุคคลที่มีลักษณะเหล่านี้คือกลุ่มคนที่รักษาศีลแบบผิดลูก ฉะนั้นลูกทั้งหลายจงทำความเข้าใจในการรักษาศีลแต่ละข้อแต่ละระดับว่าเพราะอะไรเพื่ออะไร รักษาศีลไปอย่างไม่ย่อหย่อนเกินไปไม่ตึงเกินไป ดำเนินการรักษาศีลอยู่ในทางสายกลางฝึกฝนตนให้ตนนั้น เข้าใจในการรักษาศีลรู้ในการรักษาศีลเห็นผล ในการรักษาศีล และทำให้ศีลนั้นเป็นปกติมีอยู่ในตนจนตนนั้นมีพลังแห่งศีลสว่างไสวสว่างเจิดจ้าเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ปราศจากความตึงเครียดความย่อหย่อน ปราศจากกิเลสตัณหาปราศจากทุกข์ ที่ตนเองนั้นต้องแบกรับในการรักษาศีล เช่นนี้แหละพระพุทธเจ้าน้อยบุคคลผู้รักษาศีลได้อย่างถูกต้อง ชีวิตนั้นก็จะเบาสบายกายเบาสบายใจเบาสบาย รักษาศีลไปอย่างมีความสุข แต่ไม่ใช่ยิ่งทำและยิ่งทุกข์ลูก พอจะเข้าใจเช่นนี้ อย่างนี้แล้วหรืออย่างเราพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย